สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆผมอาจารย์สุพจน์เขียวเจริญนะครับ เป็นผอ. Soccer P Academy นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่สนามครับตอนนี้ก็ ดูแลสนามอย่างเดียวช่วง วิกฤตนะครับโควิด สิบเก้า นี่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ก็ ก็ต้องดูแลสนามไปนะครับ ส่วนผลกระทบแน่นอนนะครับ เรา เป็นผู้ดูแลสนามเองผู้เช่าเองเราก็ต้องจ่ายนะครับส่วนค่าเช่าก็ ก็ต้องจ่ายเขาเหมือนเดิมไม่ว่าเราจะเปิด หรือปิด Academy นะครับค่าเช่ายังคงเดินเหมือนเดิม นะครับ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับส่วนทางออกของผมก็นะครับมันจะเป็นนะครับมันจำเป็นถ้าเรามัวแต่ กลัวนะครับหรือ หรือหรือไม่ทำอะไรเลยนะครับเราชีวิตโค้ช ก็ค่อนข้างจะลำบากครับเพราะงานประจำเราก็ ไม่มีนะครับงานประจำไม่มีชีวิตเราก็ทุ่มเทกับฟุตบอลจริงๆอ่าโดยที่เราไม่ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนี้นะครับทางออกของผมก็คือง่ายๆนะครับเรา เราจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องทำถ้าเราไม่ทำนะครับชีวิตเราต้องเดินด้วยปากด้วยท้อง นะครับเราก็หานะครับลูกศิษย์ที่ นะลูกศิษย์ที่ ที่ผู้ปกครองนะครับมีระบบป้องกันที่ดีนะครับพอจะมีเงินทองนะครับ ก็ มาติวเข้มบ้างช่วง บ่ายๆสายๆนะครับ ครั้งละสามคนสี่คนนะครับเราก็หาทางป้องกันเอา นะครับส่วนจะปิดไปเลย เราก็ไม่รู้นะครับว่าหนทางจะอีกกี่ปี หรือกี่เดือนนะครับ ไม่มีใครมารับผิดชอบเรานอกจากเรา นะครับเราก็ต้องหาทางของเราไปนะครับ แล้วก็หาวิธีป้องกันเอาในขณะที่เอาลูกศิษย์มา สอนพิเศษบ้างสองคนสามคนนะครับเราก็หาวิธีป้องกันโดยกระทั่งตัวเราเองตัวเด็กเองนะครับเพื่อให้ชีวิตมันอยู่รอดไปแต่ ถามว่าเปิดไหมเราไม่เปิดสอนเราปิดนะครับปิด Academy ปิดเลยปิดตัวลงเลยนะครับรายได้จากเดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่น ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับแต่ค่าเช่าเราคงที่เราไม่มีวิธี จะหาทางยังไงนะครับส่วนรัฐช่วยก็ยังไม่รู้เลยครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับยังไม่ได้ไม่มีใครจะตอบได้ว่าจะได้แบบไหน นะครับจะได้อย่างไร คุณสมบัติยังไงถึงจะได้เงินไอ้ห้าพันนี้ ก็ ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดิ้นรนนะครับเราต้องดิ้นรนด้วยตัวของเราเองก่อนนะครับตัวเราเองเท่านั้นนะครับวิกฤตแบบนี้ตัวเราเองเท่านั้นที่ที่ ที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่รอดต่อไปนะครับเราอะไรที่ทำได้ก็ทำแต่เราไม่ใช่ปิดกั้นนะครับเราไม่ใช่ฝืนนโยบาย นะครับ เราก็ปิด นะครับ Academy ของเราปิดไป Academy เราก็อยู่แถวพญาสุเรนนะครับวัดพญาสุเรน นะครับ Soccer P Academy นะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับ เรา เราก็จะทำยังไงได้นะครับก็ เราต้องทำวิธีทางให้ให้ทุกอย่างของเรา มันผ่านไปได้นะครับ โควิดหายสนามเราจะต้องไม่หายนะครับสนามบอลเราต้องอยู่เหมือนเดิมแต่นี้จะทำยังไงนะครับจะทำยังไงให้สนามบอลเราอยู่เหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าโควิดมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับวันหนึ่งมันไปจากเรา นะครับมันไม่ได้มาช่วยเราทำมาหากินแต่สนามสนามฟุตบอลที่เราเช่าเราจะทำไงให้มันอยู่กับเราเพราะมันเป็นเครื่องมือหากินของเรานะครับ เราก็ต้องหาวิธีเอาจะทำยังไงให้ตอนนี้ไม่ใช่ให้โควิดอยู่รอดนะครับให้สนามอยู่รอดนะครับจะเดือนสองเดือนหรือเป็นปีสนามต้องอยู่เพื่อ เพื่อวิกฤตมันผ่านไปเราจะได้ มีที่มีแหล่งนะครับที่ทำมาหากิน ในการเป็นโค้ชต่อไปนะครับก็ฝากไว้นะครับเพื่อนๆฝากไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเรามีวิธีหาทางออกได้นะครับแต่ ทุกคนจะหาแบบไหนนะครับจะหาอย่างไรหาแล้วไม่ส่งผลกระทบต่อต่อต่อด้านสังคมก็ทำมันไปนะครับทำมันไปนะสู้กันไปนะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ นะครับเป็นกำลังใจทุกคนสำหรับโค้ชนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ